สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ได้เวลารื้อถั่วหม่องนี้ละ ฮะ รื้อหมดอายุขัยแล้วถั่วฝักยาว นินการของน้องยาช่อง เกษตรพาเพลิน ทีนี้เดี๋ยวก็ ปลูก ไม้เลื้อยอย่างอื่น รอก่อนว่าจะปลูกอะไร ตัดไปเรื่อยๆมองไหนที่พืชผักต่างๆหมดอายุขัยก็ปลูก พืชชนิดอื่นทดแทนไปนะ ทำไปเรื่อยๆ ปลูกบนไป เอา <laughs> ติดมะนาว มะนาวมันร่วงไปเก็บมา ใส่เป๋า เช้ามาก็กวาดนู่นเก็บใบมงใบไม้ ตื่นเช้ามาก็มีงานนะพวกเราอะ ลืมตาตื่นมาก็ทำงานกันแล้ว อันนี้เขาต้นมะนาวที่ตายแล้วเขาเริ่มผุนะเนี่ย พอเริ่มผุเดี๋ยวเขาก็จะหัก พอหักเราก็ต้องหาไม้มาค้ำ หรือจะไปตัดกิ่งต้นไม้บ้านเรากิ่งอะไรก็ได้ เอามา ปักทำเป็นค้างให้เขา ให้ค้างไม้เลื้อย ทำสวนไป ปลูกผักกินวนไป มันจะได้มีกินตลอด ส่วนข้างล่างนี่ก็ ให้ เดี๋ยวต้องตัดนะ ผักปลัง นี่ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่าย เดี๋ยวกัน ตัดปุ๊บทิ่มปั๊บ จิ้มไปเลย อันนี้เอา มาฝังไว้ อันนี้กระท้อนนะเนี่ยกระท้อนเอามาฝังไว้เอาเม็ดมาฝังไว้งอก ชอบกินอะไรก็ไปซื้อมาแล้วก็เอาเม็ดมาฝังไว้ แล้วก็บำรุงให้ดีๆเพราะว่าพืชในกระถางเขาก็สามารถออกผลให้เราได้กิน เหมือนต้นนี้นี่ ฮะ เก็บไปกินเยอะละ มะเฟืองหวานในกระถาง อันไหนร่วงมาหมกใส่กระถางเป็นปุ๋ยหมักได้เลย นี่ก็มะนาวแป้นดอกพิเศษ ได้เก็บกินนะไม่รู้จะอยู่ได้นานแค่ไหนเพราะว่าเขาก็อยู่ในวงบ่อซีเมนต์หลายปีแล้ว วางบนพื้นปูนซีเมนต์ทั้งหมด อยู่ในกระถางก็ หากินไม่ได้เราต้องให้อาหารให้ปุ๋ย เหมือนสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงพวกเราก็หากินเองไม่ได้ต้องให้อาหารเขา เขาจะลุกมาหุงหาอาหารติดจุดเตากงเตาแก๊ส <laughs> ไม่ได้นะ เหมือนต้นไม้ที่ปลูกในกระถางหากินเองไม่ได้ ถ้าลงดินหาได้ ถ้ารากลงพื้นดินเขาก็จะหากินของเขา ปลูกไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก เมื่อกี้จิ้มไปยังจิ้มไปละ นี่ ผักปังแกงส้มอร่อยอร่อย หลายคนเอาไปแกงอ่อม อ่ะจิ้ม ขยายพันธุ์กันอย่างง่ายเลย รากงอกทุก รากจะงอกออกทุกนี่เลย ทุกอนู จิ้มไว้ เดี๋ยวเราก็จะตัด เอาใบไปกิน แล้วก็เอามาจิ้มจิ้มให้รอบๆกระถาง ส่วนถ้าจะปลูกไม้เลื้อยจะต้องปลูกในกระถางแบบนี้ เนี่ยแบบนี้ เนี่ยปลูกแล้วก็วางไว้ จิ้มเอาเม็ดมาใส่ไว้ ตอนนั้นเอาเม็ดมาใส่ไม่งอก เอาเม็ดมาจิ้ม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 ไว้ พอเขาเลื้อยก็ จับมาพัน เดี๋ยวซักผ้าก่อน อัดคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวซักผ้า ไหนดูสิ ถั่ว ถ้าไม่โดนแดดถ้าโป้งเหน่ง ไข่ไม่โดนแดด ถ้าไม่โดนแดดเขาก็จะไม่มีกลิ่นกำมะถัน ช่วงฝนฟ้าครึ้มๆแมลงก็สามารถเข้ามาเก็บกินใบได้เลย ต้องโดนแดดอ่ะ คือถ้าจะทำแบบนี้ ต้องได้แดด ไม่งั้นเปลือกไข่เขาก็มีการถูกเผาไหม้นะ เอามากันแมลง เปลือกไข่โดนความร้อนก็มีกลิ่นกำมะถันโชยออกมา พวกหนอนแมลงก็ไม่ชอบ แต่ถ้าไปตั้งไว้ในร่มไม่ได้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยเอาไปตั้งไว้ในร่มที่ไม่โดนแดด มันไม่ได้อ่ะ ตั้งไว้ก็เท่านั้นน่ะ ถ้าไม่โดนความร้อนมันก็ไม่มีกลิ่นกำมะถันออกมา ต้องขยำแล้วก็ โรยๆไว้ เวลาทำแบบนี้ต้องรู้ด้วยว่า เอ้าทำแล้วทำไมมันมีแมลง ถ้าในช่วงที่แดด ร่มลมตกฝนฟ้าครึ้ม ก็เป็นช่วงที่ เขาไม่โดนแดด ไม่ถูกเผาไหม้ ก็จะไม่มีกลิ่นกำมะถันออกมา หลายคนบางทีโอ้ก็ทำได้นะไม่เห็นมันได้ผลอะไร ก็ต้องดูว่าในช่วงนั้น มีแดดไหม อะไรแบบนี้ เอาไงดีเนี่ยตรงนี้ รกดี ยอดอวบๆ เอาไปกินกับส้มตำ นี่ปลูกเอาผักบุ้งแดงจากหน้าหมู่บ้านมาจิ้มไว้ หลายหม่องเลย เขาก็ ทำให้เรามีกินแล้วก็ขยายได้ไม่รู้จบ อาการไม่ค่อยดีหลายต้นนะนี่ ช่วงฝนตกหนักๆ คือกระถางแบบนี้มัน เราจะบอกว่าเดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดใครซื้อแบบนี้มานะ ซื้อแบบไม่มี ตูดจะดีมาก แบบโล่งๆ กลวงๆ แล้วก็เอาหิน เอามาใส่ไว้กันดินแน่น หินน่ะ แล้วก็เอามะพร้าวสับรองไว้ เอาหินวางก่อนแล้วเอามะพร้าวสับรองอีกทีหนึ่ง แบบนี้จะดี อ้วนอ้วนสวัสดีก่อน สวัสดีก่อน ยายนวดขายังยาย อ๋อยายเข้าห้องน้ำอยู่ นี่พลูแม่ อ้วนจะกินพลูเหรออ้วนกินหมากเหรออ้วน อ้วนกินหมากเหรอจ๊ะ อ่ะเฮ้ยยกขาไหวด้วยอ่ะ <laughs> ยกขาไหวด้วย ไม่ล้มด้วยโอ้ยศูนย์ถ่วงดีจริงๆอ้วนเอ้ย <laughs> มีน้องหมาแล้วเราก็แบบไม่เหงา แต่เราก็มีภาระที่ต้องดูแลเขา อ้าวมะนาวเนี่ยต้นเนี้ยก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหน ก็ต้องรอลุ้นไป เขาอยู่เขาออกลูกมาให้เรากินจนแบบ เยอะละ เขาต้องหมดอายุไขเป็นเรื่องปกติของสิ่งมีชีวิต เหมือนคนนั่นแหละ หมดอายุไขก็ต้องลาจากโลกนี้ไป เป็นสัจธรรมชีวิตมนุษย์
Morning.
Good morning ไปละ
ของ14
คลอง14ป้าป้าไปตีกอล์ฟคลอง14เดินทางปลอดภัยเอาโฮอินวัน อันนี้เป็นยี่หร่านะเป็นยี่หร่า ที่ตัดยอดปักชำ เพื่อนใหม่มือใหม่หัดปลูกอาจจะยังไม่รู้ว่าที่เห็นหม่องเนี่ยคือเราตัดยอดมาปักชำ นี่เด็ดแบบนี้ แบบนี้นะ เนี่ย แล้วก็จิ้มลงดิน นี่ที่เห็นก็คือจิ้มลงดินทั้งนั้นเลยเด็ดยอดมาแล้วก็เอาจิ้มลงดิน อันนี้นะจิ้มไว้แบบนี้ โอ้ย นี่เดี๋ยวเราก็จะได้อีกต้นหนึ่ง นะจ๊ะ เดี๋ยวกัน นี่เอาอีก ตอนนี้ใช้ยี่หร่าแทนกะเพรา กอไก่สระอาสระเอพอพานรอเรือสระอา อึบ อึบนี่ เด็ดใบออกก่อนก็ได้ ถ้าทำตอนเย็นก็จะดีมากเพราะว่ามันจะได้ กันคายน้ำไง นี่เดี๋ยวเราก็จะได้อีกหนึ่งต้น
โทรศัพท์กับกระเป๋าเอ้ย
อะไรอ่ะ
ร่มกับกระเป๋า
ก็อยู่ไหนอ่ะ
วางไว้หลังตู้
นี่สวยงามมากแล้วก็เด็ดอีก เนี่ยเด็ดขยายได้ไม่รู้จบ ขยายได้ไม่รู้จบ ปลูกได้ต้องขยายเป็นนะทุกคน นี่เดี๋ยวเราก็ได้อีกตั้งหลายต้นนะยี่หร่าเนี่ย นะ เด็ดอีก จิ้มอีก จิ้มไปตรงนี้อ่ะตรงนี้ เนี่ยเราก็จะได้ยี่หร่าอีกเพียบเลย ใช้แทน ทุกวันนี้ใช้แทน กะเพราไปเรียบร้อยแล้ว เด็ดก่อน เด็ดใบออก ทำมือเดียวนะ มิถนัด อึบ มองเนี่ยเราก็จะมียี่หร่า ไว้เก็บกิน ผักบุ้งก็เหมือนกันผักบุ้งก็ เด็ดแล้วก็ไปจิ้มจิ้ม เอาข้อให้จม เดี๋ยวรากก็จะงอก ถ้าไม่ทำอะไรก็ถ้ายังไม่ทำอะไรก็นี่เลยทำปุ๋ย อันนี้ น้ำหมักเศษอาหาร ดีมากเลยเนี่ย ถังเบอร์ร่า เอาให้นานๆเลยยิ่งนานยิ่งดีนะน้ำหมักตักไป ผสมเนี่ยในกระมัง แล้วก็ผสมน้ำหนึ่งกระบวย ตักเนี่ยตัก หนึ่งกระบวยแล้วก็ไปใส่ น้ำแล้วก็ตักรดราดไปทั่วเลย มะม่วงหาวมะนาวโห เขาไม่ค่อยโดนแดดนะเขาชอบแดดนะมะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ย เขาแบบชอบแบบแดดจัดๆเลยนะ ติดลูกนิดๆหน่อย หม่อนก็เก็บไปกินเรียบร้อย มัมรี่ข่าวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจหม่อนนอกหม่อนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่ข่าวตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกคน เฮ้ยมัวแล้วมัวมัว มัวมัว ไม่เป็นไร โหงามดี นานเฉาเว่ยเนี่ยเดี๋ยว ตัดเอาไปทำปุ๋ยหมักตัดทำน้ำหมักได้เป็นอย่างดีนะ กินวันละยอดเนี่ยลดน้ำตาลในเลือด ทุกสิ่งทุกอย่างอย่ากินมากเกินโดส อะไรที่กินมากเกินไปมันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นกินเนี่ย วันละใบวันละยอดกินกับน้ำพริก ปลาร้าส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ เราจะปลูกไว้ทำน้ำหมักไล่แมลง นานเฉาเว่ยเนี่ยมันไล่แมลงได้เป็นอย่างดี หรือเนี่ยต้นไม้บ้านใครที่มีแมลงหวี่ขาวนะ ในกระถาง เอานี่ เด็ดไปแล้วก็ไปใส่ รอให้เขาย่อยสลาย ให้สารขมๆอะไรของเขาเนี่ยออกมา เดี๋ยวมันจะไล่แมลงได้เป็นอย่างดี ใส่ไว้ตรงนี้ก็ได้ เนี่ยตามกระถางเนี่ยตัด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 ไป เราก็ตัด ส่วนนี้แล้วก็หมกไว้ในเนี้ย หมกไว้ในกระถางของมะนาวแป้นดกพิเศษ นี่อ่อมแซบอุ้ยดอกเขาหวานอร่อยนะดอกอ่อมแซบเนี่ย ปลูกนะ นี่ ถ้าพี่ที่บริษัทพี่ยุ้ยไม่บอกนะ พี่ที่บริษัทบอกว่ามันเป็นอ่อมแซบ กินได้มีประโยชน์โอ้เท่านั้นแหละชฎาพรก็ไปถกหน้าบ้านมา ปลูกจนแบบเต็มบ้านไปหมด เริ่มสูงแล้ว ตัดกิ่งไปทำติดง่าย เนี่ยกิ่งเล็กๆก็ได้ยอดก็ได้ตัดปักชำติดง่ายมาก เดี๋ยวเราจะต้องซัก ผ้าเช็ดเท้า พาชมสวนไปก่อน นี่อังกาบหนูอังกาบหนูสะเดาหนานเฉาเว่ยฟ้าทลายโจร บรเพชรเอามาหมัก3 กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1 กิโล ใส่น้ำให้ท่วมๆแล้วคนๆๆๆให้น้ำตาลทรายละลายแล้วก็หมักไว้1 เดือน แล้วก็กรอง เอา มาฉีดพ่นก็ได้ ฉีดพ่น เนี่ยงามดีนะ อังกาบหนูเขาก็บอกว่ามีสารต้านมะเร็งสูงคนที่กินผักพืชผักขมเก่งๆนี่ส่วนมากร่างกายแข็งแรง อาเฮียเราเป็นคนที่ ชอบกินผัก แต่ช่วง ตอนทำงานกินแต่เหล้ากินแต่เบียร์ มันก็เลยแบบมีการสะสมโรคมาตั้งแต่ตอนนั้นไง ก็เลยมีความไขมันสูงความดันสูง เบาหวาน ล้มไปเที่ยวเดียว เห็นเปล่าคนเราถ้าไม่ได้ดูแลสุขภาพอะ เส้นเลือดในสมองแตกรอบเดียวก็ แต่ยังดีนะยังกลับมาได้บ้างถึงไม่ 100% แต่ก็ กลับมาได้ใช้ชีวิตตามปกติ แต่มันไม่ 100% เพราะเฮียเขาจะพูดช้าคิดช้า ชีวิตก็อยู่ไปจนกว่าจะหมดอายุขัยไม่มีอะไรมากหรอกพวกเรา จะสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงสุขภาพไม่ดีก็ต้องอยู่กันไปจนกว่าหมดอายุขัยนั่นแหละ สูงดีนั่นน่ะลูกต้นลูกหว้าเดี๋ยวเราจะต้องตัดมาทำปุ๋ย สูงเกินละ เดี๋ยวกัน นี่ก็เป็นมะขามยักษ์ในกระถางที่เคยติดลูก ให้เรากินเยอะแยะตะแปะเป็นลมเลยมะขามยักษ์ในกระถางถ้าใครย้อนดู คลิปเก่าๆของเราก็จะเห็นว่าเขาติดฝักเยอะ ได้กินมะขามยักษ์ในกระถาง22 นิ้วเนี่ยกระถางพวกนี้22 นิ้วนะ22 นิ้ว ความสูงเท่าไหร่ 40-50 เซนมั้ง1 ฟุตอะประมาณนี้มั้ง30 เซน ทีนี้โอ้เอาไอ้นี่มา นี่ลูกเนี่ย ยอต้นยอเอาต้นยอมาฝังไว้ แล้วเขางอกมาเยอะแยะนี่เอาไปฝังไว้ตรงไหนกันเนี่ย ตายแล้วเอาไปเกิดมาเต็มไปหมดเลยอ่ะ เนี่ยลูกยอที่เอาเม็ดมาฝังไว้ นี่ อุ้ยตายแล้ว ดกดีจัง ประโยชน์เยอะนะเอามาจากต้นนี้แหละนี่ ต้นที่อยู่ในกระถางนี่นะ เขาหาแดดไปพุ่งไปนู่นแล้วนู่นนู่น สูงมากเลยต้นยอเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งกิ่ง เดี๋ยว ตัดแต่งกิ่งอันนี้ก่อน เดี๋ยวรอให้ป๊าป๊าว่างให้ป๊าป๊ามาช่วยตัดแต่งกิ่ง ลูกว่าชอบกินไงก็เลยไปถอนมา เอาหมอนก็มาจิ้มไว้ตรงนี้กิ่งหนึ่งเขาก็ติดน่ะ ติดสองกิ่งนะ ติดสองกิ่งอันนี้หมอนเชียงใหม่ที่พี่หนุ่ยให้มา เนี่ยพวกนี้หมอนเชียงใหม่หมอนกำแพงแสนตัดกิ่งปักชำติดง่าย ส่วนนี้เราก็เอามาปลูกไว้ โตดี มะเฟืองหวานหรือมะเฟืองเปรี้ยวก็ไม่รู้แต่น่าจะเป็นมะเฟืองหวานนะ หมกหมักไว้ ปลูกไม่ยากหรอกถ้าเรา จะเอาไป บีไว้ตามดินแถวไหนดี ไม่มีที่แล้วล่ะ ชะอมชะอม ชะอมตัดกิ่งปักชำนะเนี่ย กิ่งที่จะตัดปักชำแล้วติดก็คือ สีแบบนี้นะ เดี๋ยว สีขาวๆสีก็จะขาวๆเนี่ย ตัดกิ่งแล้วทิ่มเลย กดข้อให้จมดิน โอ้โตดีเดี๋ยวจะต้องตัดไปทำน้ำหมักแล้วเนี่ย ไปแล้วอย่าลืมถ่ายคลิปสั้นสลับคลิปยาวกันนะจ๊ะทุกคน ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วย สู้ไปด้วยกันเหนื่อยก็พัก หายเหนื่อยก็ค่อยลุยต่อ เดี๋ยว เราตัดนู่นตัดนี่เดี๋ยวเราจะซักผ้าแล้ว สายยางยังไม่ได้เก็บ <laughs> จริงๆกะว่าก็จริงๆก็ตัดคือจะไม่ได้ทำคลิปเลยอดไม่ได้เลย ไปแล้ว แค่นี้นะ